เมื่อชาติไทย เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติพลี พระเลิศประเทศไทยทวีมีชัยชโย ครับต่อไปไหว้พระนะครับพนมมือขึ้นนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับต่อไปร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ ข้าวรพุทธเจ้า เอามาโนและศิลปะ โนพระภูมิบาลบุญญาณิเด เอกบรมจารี พระพยามิ พระยศยิ่งโย เย็นศิลาพร้อมพระบริบาล ผลพระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสา ขอ บรรดา ข้าพระสงฆ์ใด จงเสด็จ ยัง วังวราฤทัย ดุจจากตะวันใจ ชโย
พุทธการ พระครูประหลัด เกียรติศักดิ์ จตุมโล เจ้าอาวาสวัดทองพูน รองเจ้าคณะอำเภอ เชียรใหญ่ 7 ภาคีเครือข่าย ของพวกเราใน วันนี้นะครับ ซึ่งได้มาร่วม เสวนามาร่วมพูดคุย มาร่วมทำความเข้าใจมาร่วมกัน ขับเคลื่อน เพื่อสร้าง
น้องๆนะครับ ก็มีเหมือนหมอจินว่านะครับ ก็